ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ 5 อันดับมือถือยอดนิยมน่าซื้อมากๆนะครับ สเปคแรงจัดเต็มครับ คุ้มค่าแน่นอนสำหรับปี 2024 นี้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหามือถือจะเอาไว้ใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับ คลิปนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างที่น่าสนใจนะครับ ไปกันเลยครับผม อันดับที่ 5 ครับ OPPO Reno 12 5G นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางแบรนด์ OPPO นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CPU นะครับหรือว่าหน่วยความจำนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของราคาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคาตัวนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 14,499 บาทนะครับ ก็ลดลงมาจากราคาเปิดตัวนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ ก็สำหรับตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพในขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นั่นเองครับ ในส่วนของ Android ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 ซึ่งจะเป็นตัวล่าสุดนั่นเองนะครับ CPU รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวซีรีส์ Dimensity 7300 Energy นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.5 GHz ครับ ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เรียกได้ว่าเล่นเกมเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะให้แรมมาที่ 12 GB ROM 256 GB เลยนะครับ กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ 50 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้าน แล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมเลยครับ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับระบบ fast charge อยู่ที่ 80 วัตต์ครับ และราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็คือ 14,499 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 4 ครับ Redmi Note 13 Pro 5G นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Xiaomi นั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าตัวแบรนด์ Redmi Note 13 Series เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ซึ่งรุ่นที่ถูกที่สุดเนี่ยน่าเป็นตัว 4G นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยไม่เกิน 5,000 บาทด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือจะเป็นตัว Note 13 Pro Plus นะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็ขายดีไม่แพ้กันเลยนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจเกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนรุ่นที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นล่าสุดที่ทาง Xiaomi เนี่ยได้เปิดตัวมานะครับ นั่นคือตัว Note 13 Pro 5G นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,990 บาทเท่านั้นครับก็ถือว่าราคานี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับถ้าเทียบกับสเปคนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วกันนะครับส่วนทางด้านของสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพในขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ OLED นะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ครับส่วนทางด้านของ Android จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 เรียบร้อยแล้วนะครับ CPU รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 7s Gen 2 นะครับความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz ครับหน่วยความจำตัวนี้จะให้แรมมาที่ 12 GB ROM 512 GB เลยครับกล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด 3 เลนส์นะครับก็คือ 200 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านแล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.7 ครับการถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมนั่นเองครับกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับ fast charge 67 วัตต์ครับและราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 12,990 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 3 ครับ Samsung Galaxy A55 นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับของทางแบรนด์ Samsung นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวซีรีส์ A นั่นเองนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าหายห่วงนะครับโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบครบถ้วนเลยนะครับทั้งสเปคแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ส่วนทางด้านของราคานะครับตัวนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ 14,890 บาทนะครับก็จะเป็นตัวราคาที่อยู่ในระดับกลางนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีและก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้ description ละกันนะครับส่วนในเรื่องของสเปคนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ Super AMOLED นะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ Android ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 ครับ CPU จะมาพร้อมกับตัว Exynos 1480 นะครับความเร็วอยู่ที่ 2.75 GHz ครับหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลบวก 12 ล้านแล้วก็อีก 5 ล้านพิกเซลรวมกันเป็น 3 เลนส์นะครับ f เนี่ยอยู่ที่ 1.8 ครับการถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมนะครับกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับและราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 14,890 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 2 ครับ IQoo Z9 นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมก็แนะนำไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจและก็น่าซื้อมากๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับก็ตามสไตล์ของ iQoo นั่นเองนะครับก็จะเน้นในเรื่องของราคาที่ประหยัดและก็จะเป็นในเรื่องของสเปคที่แรงด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 11,290 บาทนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับก็ถ้าใครสนใจก็แน่นอนเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับส่วนทางด้านของสเปคนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับจอเป็นแบบ AMOLED ครับกับอัตรา refresh rate 144 Hz เลยนะครับ Android จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของ CPU จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 7 Gen 3 นะครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.63 GHz นะครับมีความจำตัวนี้จะให้แรมมาที่8 GB ROM 256 GB นะครับกล้องหลังให้มาทั้งหมด 2 เลนส์ด้วยกันครับก็คือความละเอียด 50 ล้านพิกเซลบวก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมด้วยกันครับกล้องหน้านะครับจะให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะครับอยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองครับและราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 11,290 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 1 ครับ POCO F6 Pro นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับและก็ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเหมือนกันนะครับและก็เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะครับก็ถือว่าให้มาแบบครบๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้น่าสนใจยังไงก็คือจะเป็นในเรื่องของ CPU นี่แหละนะครับที่บอกได้เลยว่าจะเป็นตัวระดับเรือธงเลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 17,990 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใครที่กำลังมองหามือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับที่งบแบบไม่เกิน 20,000 เนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำมากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับก็รุ่นนี้ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับซึ่งในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 144 Hz เลยนะครับส่วน Android ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 นะครับ CPU รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 8 Gen 2 นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 3.2 GHz นะครับซึ่ง CPU รุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ในระดับเรือธงเท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของหน่วยความจำนะครับจะให้มาที่ RAM 12 GB ROM 512 GB เลยนะครับส่วนกล้องหลังจะให้มาที่ 3 เลนส์ครับก็คือ 50 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.6 นะครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 8K ที่ 24 เฟรมเลยนะครับกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 120 วัตต์นะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วมากๆเลยนะครับและราคาก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็คือ 17,990 บาทเท่านั้นครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับคำบรรยายหรือว่าเสียงพากย์เนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมโอเคทุกคนยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ